สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกาก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ มาบอกต่อให้กับคุณผู้หญิงนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีผิวพรรณที่สดใสนะคะเกาขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยกับราก 30 Samunpaikhunsumrit นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยกาวทานมาดูสักพักนะคะ และเห็นผลดีมากจริงนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะคะ ใครนะคะที่ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะทานเป็นประจำเนี่ยจะทำให้ประจำเดือนนะคะ มาปกติแล้วก็ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนด้วยนะคะ ตัวนี้ดีมากเลย แล้วก็รวมถึงใครนะคะที่มีผิวพรรณที่ไม่สดใสนะคะ ผิวพรรณหมองคล้ำทานตัวนี้นะคะเขาจะเข้าไปช่วยทำให้ผิวพรรณดูสดใสขึ้นมาดูมีออร่ายิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะทำให้ผิวพรรณเนี่ยดูขาวสม่ำเสมอกันอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็รับประทานนะคะ ครั้งละ 2-4 แคปซูลเท่านั้นนะคะ วันละ 2 ครั้งก่อนอาหารเช้าเย็นนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยรีบสั่งซื้อมารับประทานค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ยังไงกาวก็ฝากไว้ด้วยค่ะ กับตัวนี้เลยนะคะ ราก 30 ของเรานั่นเองค่ะ